ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ พูดถึงเรื่องของการตกแต่งเอกสารในโปรแกรม Microsoft Word นะครับด้วยการใช้ นะครับพวก นะครับรูปวาดนะครับรูปร่างแล้วก็อักษรศิลป์นะครับในการเอามาตกแต่งข้อความอะไรต่างๆให้มีความสวยงามแล้วก็สะดุดตามากยิ่งขึ้นนะครับเบื้องต้นนะครับสิ่งที่ผมกล่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างไม่ว่าจะเป็นนะครับอักษรศิลป์อะไรต่างๆสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับเราจะใช้เมนูที่เขียนว่า insert อยู่ในหมวด insert นะครับอยู่ในหมวด insert นะครับแล้วก็มาดูในหมวดของที่เป็น insert shape นะครับในหมวดของ shape เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการ insert line ก็คือเส้น นะครับในเรื่องของ insert rectangle ก็คือรูปทรงที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ insert ในลักษณะของ basic shape นะครับก็คือรูปทรง นะครับรูปทรงพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลมอะไรต่างๆเนาะที่มีในรูปแล้วก็ insert ในรูปของ นะครับ block arrow ก็จะเป็นลูกศร นะครับลูกศรประมาณเครื่องหมายจราจรในในทิศทางต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องหมาย นะครับ equation shape ก็จะเป็นพวกเครื่องหมายคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับรวมถึง นะครับสัญลักษณ์ที่เป็นในการใช้ในการเขียน flowchart แสดงการทำงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการทำงานไม่ว่าจะเป็นตัวของ การตัดสินใจอะไรต่างๆเครื่องหมายที่เขียนใช้ใช้ทำ flowchart ต่างๆเนาะนะครับแล้วก็เครื่องหมายที่เป็น star and banner ก็เป็นพวกคำพูดแล้วก็รูปดาวรูปอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ call out ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับตัวการ์ตูนเนาะที่เป็นลักษณะคำพูดอะไรต่างๆตรงนี้ตรงนี้คือในหมวดหมู่ของการ insert shape ซึ่งเราสามารถนำมาตกแต่งเอกสารได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีหลักการทำงานที่คล้ายคลึงกันนะครับผมขออนุญาต insert เส้นให้ดูก่อนนะครับ นะครับเราก็คลิกที่เส้นที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศรแบบไหนก็ตามนะครับ อ่ะนะครับผม insert shape เส้นเข้ามาหนึ่งเส้นนะครับ อ่ะเนาะเราก็ขีดเส้นพวกนี้ไปได้อ่ะสิ่งที่ปรากฏมาตรงนี้นะครับก็คือเส้นต่างๆเนาะตามที่เรา insert เข้ามาซึ่ง มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกเนาะพวกเส้นพวกนี้เราสามารถ เปลี่ยนสี เส้นต่างๆได้เนาะ นะครับเปลี่ยนความหนา ของเส้นได้ เนาะเปลี่ยนความหนาของเส้นเปลี่ยนสีของเส้น อะไรต่างๆได้นะครับเนาะตรงนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับในเมนู ของการ insert นะครับเชฟพวกนี้เนาะจะเอาเส้นแบบไหนนะครับหรือรูปทรงอิสระต่างๆเนาะรูปทรงอิสระต่างๆ หลักการเดียวกันเลยครับสามารถนะครับ เปลี่ยนสีของ รูปทรงนั้นๆได้นะครับ เปลี่ยนสีขอบนะครับ shape fill นะครับเปลี่ยนมาอันนี้ไม่ใช่สีขอบนะครับอันนี้เป็นสีที่อยู่ในรูปทรงนั้นๆนะครับ shape outline เป็นการเปลี่ยนสีขอบของรูปทรงนั้นๆสามารถกำหนดความหนาบางของเส้นรูปทรงได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยครับตรงนี้เราสามารถเอาไปตกแต่งข้อความตกแต่งเอกสารต่างๆได้นะครับเช่นทำป้ายแบนเนอร์ป้ายประกาศอะไรต่างๆนะครับนะครับอ่านะครับผมสาธิตให้ดูนะครับเช่นเราต้องการพิมพ์นะครับขออนุญาตลบเส้นนี้ออกก่อนนะครับอ่านะครับเช่นเราต้องพิมพ์เข้าไปนะครับขออนุญาตพิมพ์นะครับสมมุติเนาะนี่ผมสมมุติเข้ามานะครับอ่ะนะครับผมพิมพ์ผมจัดข้อความใหม่นะครับอ่ะเนาะอ่ะไปยังตำแหน่งที่ต้องการทีนี้ถ้าเราเอาภาพนะครับไปวางทับภาพที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับไปวางทับจะเห็นว่าตอนนี้มันมาทับแล้วเนาะเพียงแต่มันอยู่หน้าข้อความเนาะรูปภาพที่เราสร้างมันอยู่หน้าข้อความเราก็ใช้คำสั่งเนาะตรงนี้เหมือนกันเลยครับกับการแทรกภาพเห็นไหมครับนะครับเหมือนกันเลยนะครับเราก็ใช้คำสั่งเราสามารถนะครับนะครับเราสามารถใช้คำสั่งได้เนาะขอบคุณนะครับเราสามารถใช้คำสั่งนะครับโดยให้วัตถุที่เราสร้างเนี่ยนะครับมันไปอยู่ด้านหลังของข้อความเนาะเราก็คลิกขวานะครับที่ที่รูปทรงที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็เลือกเมนูที่เขียนว่า send in back send to back นะครับแล้วก็ send ไป behind text นะก็คือส่งไปด้านหลังของข้อความนั่นเองเห็นไหมครับจะเห็นว่านะครับมันก็จะมาอยู่หลังข้อความเนาะซึ่งกรอบนี้เราก็สามารถจัดอะไรตกแต่งอะไรได้อีกนะครับมันก็จะทำให้เอกสารเนี่ยนะครับมันมีความสวยงามมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะเราสามารถใช้ได้นะครับอันนี้สามารถใช้งานได้เนาะนะครับก็สามารถเป็นเทคนิคน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการในการใช้งานเนาะรูปทรงอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับเนาะอ่ะครับรูปทรงอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันเลยเหมือนกันเลยครับนะครับอันนี้เราสามารถตกแต่งนะครับเอาไปตกแต่งเอกสารทำปกรายงานนะครับทำกราฟง่ายๆแบบง่ายๆอะไรต่างๆได้ นะครับเนาะเหมาะสำหรับ หรือบทเรียนให้กับน้องๆอนุบาลอะไรของเราต่างๆได้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับเปลี่ยนสี ข้างในเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสีขอบภาพอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมบอกนะครับโดยมันใช้หลักการเดียวกันหมดเลยครับกำหนดความหนาของเส้นอะไรเนี่ยเนาะ สามารถทำได้หมดเลยเนาะสามารถเอาไปตกแต่งอะไรต่างๆได้นะครับ หรือนะครับ นะครับหรือการสร้าง flowchart อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ นะครับ เนาะ สามารถทำได้นะครับการสร้าง flowchart หลักการเดียวนะครับการเขียน flowchart นะก็คือถ้าข้างในเราก็ต้องมีตัวอักษรใช่ไหมครับ เป็นคำอธิบาย flowchart เนาะ สมมตินะครับเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็ สามารถพิมพ์เข้าไปได้ นะเราตกแต่งได้หมดเลยนะครับ นะครับแน่นอนครับ flowchart มันใช้คู่กับเส้นใช่ไหมครับส่วนใหญ่ เราก็สามารถ insert เส้นอะไรต่างๆเข้ามาได้เนาะ เนี่ยนะครับ flowchart มันใช้คู่กับเส้นใช่ไหมครับ เส้นพวกนี้อย่างที่บอกเส้นพวกนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสี เส้นอะไรต่างๆได้ เนาะ อันนี้สามารถเอาไปประยุกต์ นะครับ นะครับเอาไปประยุกต์ใช้งาน ในด้านต่างๆได้เลยเนาะ ตรงนี้สามารถนำทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆได้เลย นะครับ นี่คือเรื่องของการ นะครับแทรก นะครับข้อความ อักษรศิลป์นะครับแทรก นะครับรูปทรงอิสระอะไรต่างๆนะครับส่วนนะครับ อักษรศิลป์ก็เช่นเดียวกันครับหมวดของการแทรก นะครับแล้วก็มันมีคำว่า Word Art อยู่เห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถ นำมา ใช้ได้นะครับอักษรศิลป์ตัวนี้ก็จะมีมิติเนาะเราสามารถแก้ไขข้อความ อะไรต่างๆได้ นะครับ นะครับ เนาะสามารถ ตัวอักษรก็จะมีมิติก็จะเปรียบเสมือน เปรียบเสมือนภาพหนึ่งภาพครับอักษรศิลป์ที่เราที่เราสร้างขึ้นมาเนาะ สามารถ นะครับเราสามารถโยกย้ายมันไปตรงไหนก็ได้นะครับเราสามารถโยกย้ายมันไปตรงไหนก็ได้มันเปรียบเสมือนภาพหนึ่งภาพ เนาะอักษรศิลป์ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่น่าใช้งาน นะครับสามารถเอาไปทำเป็นหัวข้อทำเป็นปกทำเป็น อะไรต่างๆนะครับสามารถประยุกต์ได้หมดนะครับทั้งปกรายงานทั้งประกาศนียบัตรอะไรต่างๆเนาะตัวอักษรศิลป์มันก็จะมันก็จะมีความสวยงามอีกระดับหนึ่งกับตัวอักษรทั่วๆไป นะครับ